ล่าสุดเห็นทางฝั่งบูบูบอกว่าแฟนเพจเขาโดนแฮ็กค่ะ
ตรงนี้กี้ไม่ขอติดใจอะไรแล้วกันนะคะเพราะว่าจริงๆเจตนาแล้วเนี่ยไม่ได้อยากได้คำตอบว่าโดนแฮ็กหรืออะไรก็ตามนะคะแต่ว่าอยากจะให้เป็นกรณีศึกษาของสังคมหรือว่า คนทุกคนที่เล่นคอมพิวเตอร์นะคะว่าไม่ว่านะคะใครจะทำบุญหรือว่ามีเจตนาดีนะคะ ถ่ายคลิปลงในโซเชียลหรือใน Facebook เขาหรือใน ที่สาธารณะอะไรก็ตามอย่าขอเถอะค่ะเพราะว่ามันเป็นการไม่ดีเลยที่จะไปโพสต์ข้อความไม่ดีหรือว่าเหมือนกับเขาเสแสร้งหลอกลวง มันทำให้นะคะข้อแรกเลยนะคะถ้าคุณเป็นคนธรรมดาหรือนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยอย่างน้อยเลยเนี่ย เยาวชนที่ตัดสินใจไม่ได้เข้าไปอ่านก็อาจจะคิดว่าการทำบุญคือการสร้างภาพและอาจจะไม่ทำตามและยิ่งถ้าเกิดเป็นคนของประชาชนนะคะเป็นดาราด้วยโพสต์แบบนั้นไปเนี่ยกี้ก็เกรงว่าอนาคตเนี่ย คลิปดีๆพวกนี้มันจะมีน้อยลงอันนี้อาจจะเป็นแบบสิ่งที่แบบพูดแล้วมองไม่เห็นแต่ลองคิดตามนะคะว่าถ้านะคะพวกเราทุกคนเนี่ยคือดาราหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงหรือเน็ตไอดอลหรือคนที่มีแฟนคลับเยอะช่วยกันทำคลิปดีๆออกมา1คลิปอย่างน้อยนะคะคลิปตบกันหรือว่าคลิปไม่ดีเนี่ยก็จะมีน้อยลงหรือมีทางเลือกให้เยาวชนนะคะได้ดูคลิปดีๆมากขึ้นถูกไหมคะทีนี้ถามว่า ที่เขาบอกว่า Facebook โดนแฮ็กหรือเปล่าอันนี้กี้พูดนะคะกี้ขอ ไม่รับทราบตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยก่อนที่ Facebook จะโดนแฮ็กเนี่ยกี้ก็ส่งข้อความไปที่ Facebook พี่เขาแล้วเหมือนกันนะคะว่า ถ้าในคลิปนี้ทำให้พี่ไม่พอใจอะไรเนี่ยพี่ก็ขออภัยและขอโทษด้วยแต่ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าในคลิปนี้มีอะไรที่ไม่ดีพี่จะได้ปรับปรุงแล้วก็ไม่ทำอีก แต่ว่าผ่านไป4วันก็ไม่ได้คำตอบอะไรคือที่กี้ถามไปไม่ได้ว่ากี้ใหญ่โตแล้วก็ไปก่างกับเขานะคะแต่เพียงแค่ว่าในเฟซพี่เขาก็มีคนติดตามเยอะเฟซพี่เขามี FC กี้ FC พี่เขาที่ติดตามทั้งสองคนแล้วก็มีข้อสงสัยเกิดขึ้นกี้ก็แค่อยากจะถามเพื่อให้ FC ได้คำตอบว่า ทำไมถึงต้องคอมเมนต์แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวเชื่อไหมคะ
ส่วนตัวเนี่ยบอกตรงว่ากี้แถลงข่าวไปเมื่อ2วันที่แล้วกี้บอกไปแล้วว่ากี้ไม่อยากได้คำตอบแล้วว่าพี่เขาทำเพื่ออะไรหรือไม่ทำแต่ว่า กี้แค่อยากจะบอกสังคมนะคะว่า ไม่ว่าใครจะเป็นคนพิมพ์นะคะสิ่งนี้สังคมตัดสินแล้วนะคะว่าดีหรือไม่ดีนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นใครในโลกใบนี้นะคะที่ ตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆหรือใครก็ตามแต่ถ้าเกิดมีคนทำดีแล้วคุณนะคะไปโพสต์ทำนองนะคะไม่ได้บอกว่าด่านะคะทำนองว่าไม่ดีหรือเสแสร้ง ไม่ต้องถึงพูดถึงคนทำคลิปหรอกค่ะคนที่เขามาดูเขาก็รู้สึกไม่ดีถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยคือถ้าพี่บูบูดูอยู่พี่ก็อยากจะบอกว่า มันจะดีมากเลยถ้าพี่ให้เขาอธิบายตรงนี้นะคะมากกว่าคำว่าแฮก
อ่า
อะไร ไม่ต้องการเลยค่ะเพราะว่าพี่เขาไม่ได้ผิดนั่นเป็นพื้นที่ของเขาที่เขาสามารถที่จะโพสต์ได้อะไรก็ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะแต่ว่าคลิปนั้นเป็นคลิปกี้นะคะแล้วก็กี้ก็มีเจตนาดีแล้วกี้บอกเลยว่าในการทำบุญแต่ละครั้งเนี่ยกี้ไม่ได้ทำคนเดียวกี้มี พี่ๆนะคะที่เป็นนักแสดงหลายๆคนนะคะ ช่วยกัน และอุดมการณ์เดียวกันคิดที่จะทำขึ้นมาเช่นพี่แมนนะคะพี่แฟนพี่แมนแล้วก็เนวัดดาวแฟนเนวัดดาว คือทุกครั้งที่ทำคลิปมาพวกเราจะช่วยกันแชร์นะคะพวกเราจะช่วยกันโพสต์เพื่อหนึ่งนะคะจะได้ให้เด็กๆเนี่ยได้เห็นว่าการช่วยคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ คำว่าให้อ่ะบางทีอ่ะมันมากกว่าคำว่าได้อีกนะคะเพราะว่าคนด้อยโอกาสใน ต้องบอกว่าในโลกเลยนะมันมีเยอะเพราะว่าครั้งล่าสุดกี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็มี เหมือนคนยากจนนะคะเหมือนคล้ายๆคนเก็บขยะ แก่มากนะคะโดน ทำร้ายร่างกายเลือดอาบหัวเลยนั่งอยู่ข้างทางแต่ไม่มีใครสนใจเขาเลย กี้ก็ลงไปดูเขาคือเขาก็พูดกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาพูดภาษาญี่ปุ่นสิ่งเดียวที่กี้ทำได้คือให้เงินแล้วสิ่งที่กี้มองเห็นได้คือทำไมอ่ะเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งทำไมคนก็ที่เป็นคนเหมือนกันเห็นอย่างนี้แล้วทำไมถึงไม่ช่วยแต่เราก็เป็นต่างชาตินะคะเราก็ทำได้แค่ช่วยเงินแต่พอมาประเทศไทยกี้ก็บอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่กี้ทำบ่อยๆแล้วก็ FC กี้แล้วก็ ทุกๆคนนะคะที่กี้รู้จักกี้เนี่ยจะเห็นว่า พอกี้เจอ คนที่แบบเหมือน ลำบากสุนัขจรจัดมูลนิธิอะไรก็ตามเนี่ยถ้าได้เจอนะคะกี้ก็จะช่วยไม่มากก็น้อยหรือถ้าช่วยไม่ได้ด้วยกำลังของตัวเองกี้ก็จะถ่ายคลิปเพื่อแชร์ให้ทุกคนเห็นว่า ในอีกมุมหนึ่งที่เราอยู่กันอย่างสุขสบายนะคะกลับบ้านไปเราทำกับข้าวกินกับครอบครัวนอนตื่นไปทำงานสุขสบายยังมีอีกมุมหนึ่งของสังคมนะคะที่ยังมีคนด้อยโอกาสอีกเยอะมากนะคะที่ต้องการความช่วยเหลืออีกแค่คนละ บางที20 บาท100 บาทแต่ถ้า100 คนมันก็คือเป็นการต่อชีวิตของพวกเขาอีก มากมาย ถ้าคุณไม่เคยเป็นแบบพวกเขาคุณจะไม่รู้ว่าการไม่ได้กินข้าวเลย2 วันมันทรมานแค่ไหน การไม่เคยมีใครได้ช่วยเหลือเลยมันเหมือนไม่มีแสงสว่างในชีวิตแค่ไหนแค่หนึ่งคนที่หยิบยื่นน้ำใจให้เขามันเหมือนกับต่อชีวิตเข้าไปอีกหนึ่งวันนะคะแล้วมันก็เหมือนบางคนมีความสุขที่จะได้กระเป๋าแพงๆแต่คนพวกนี้แค่ได้กินข้าวอิ่ม3 มื้อนั่นคือความสุขของเขาแล้ว
สรุปก็คือเราก็คืออยากให้พี่บูบู
อยากให้จบไหมคะ
ตอนนี้กี้พูดตรงๆนะคะกี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่ตุ๊กกี้นะคะหลายๆคนงงว่าตรงนี้กี้มีปัญหากันหรือเปล่า
เขาออกมาขอโทษหรืออะไรยังไง
แฟนคลับกี้ก็ ส่งข้อความอะไรหลายๆอย่างมาให้นะคะจาก IG พี่เขาซึ่งกี้ก็ไม่อยากรู้หรอกเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ มัน กี้ได้ชี้แจงแล้วว่าที่มามันเป็นยังไงแต่เหมือนตอนนี้กลายว่าพี่เขาก็เหมือนไม่พอใจกี้อะไรอย่างเงี้ย ในความรู้สึกนะ
เราคิดว่าเขาหมายถึงเราหรือเปล่าไอจี
กี้ ไม่คิดว่าหมายถึงตรงๆแต่ก็รู้สึกว่าพี่เขาอาจจะโกรธเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เราอยากจะแบบว่า อยากคุยเออเป็นการส่วนตัวอะไรไหม
ไปเคลียร์หรืออะไรอย่างนี้ไหมเพราะพี่ตุ๊กกี้เขาบอกว่าเขาก็อยาก
หนูแถลงข่าววันแรกไปแล้วว่าหนูกับพี่ตุ๊กกี้เนี่ยไม่มีอะไรจริงๆถ้าเรื่องนี้ทำให้พี่ตุ๊กกี้ไม่ชอบหนูหนูก็ยังชอบพี่เขาอยู่เพราะว่า หนูบอกเลยนะคะพี่ตุ๊กกี้หนูสาบานเลยว่าที่หนูทำบุญทุกวันนี้เพราะหนูเห็นพี่เป็นไอดอลหนูไปทำงานที่ขอพูดชื่อนะคะที่เวิร์คพอยท์นะคะแล้วเห็นพี่เขาแล้วก็เคยพูดภาษาอีสานด้วยกันพี่เขาอาจจะจำไม่ได้เพราะว่าเจอคนเยอะแยะมากมายหนูก็เป็นแค่พริตตี้แบบเหมือนเป็นตัวประกอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เห็นพี่เขาว่าถ่ายรูปช่วยคนเข้าวัดแล้วก็ ช่วยมูลนิธิพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์บ่อยมากนะคะที่พี่ไปดูใน IG จะเห็นว่าพี่เขาลงบ่อยมากหนูก็โอ้โห ขนาดพี่เขาดังมากไม่มีเวลาเขายังทำบุญเลยเราก็น่าจะทำตามเขานะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดี พอหนูทำตามหนูก็ถามว่าหนูก็ถ่ายรูปเหมือนพี่เขาเหมือนกันแล้วทำไมถึงต้องโดนว่าด้วยนะคะ
สำหรับฝั่งเราตอน
สรุปอยากเข้าไปเคลียร์หรืออะไรไหมคะ
หนูไม่กล้าโทรไปเคลียร์หรอกค่ะเพราะว่าหนูไม่มีเบอร์แล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นอะไรของพี่เขาแต่แค่ อย่าโกรธหนูเลยนะคะอย่าแบบมา สู้กันแบบ ด้วยคำพูดหรืออะไรก็ตามเลยเพราะว่า เราก็ไปต่างเป็นคนทำบุญเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่าเราควรจะมาจับมือกันแล้วก็ ทำดีต่อไปคนทำดีที่ไม่อยากบอกใครก็เป็นคนดีแต่คนทำดีแล้วอยากบอกให้ทุกคนรู้ก็ไม่ใช่คนเลวร้ายนะคะก็แค่เขาอยากให้ คนในสังคมที่อยากทำบุญแล้วไม่รู้ว่ายังมีคนขอความช่วยเหลือมีเยอะจะได้ช่วยกันเพราะกี้เชื่อว่าคนที่มีเงินแล้วอยากจะทำบุญนะมีเยอะแต่แค่เขาไม่รู้ว่าเขาอะจะทำที่ไหนเท่านั้นเอง
ถ้าไม่มีคำอธิบายหรือว่าคำขอโทษจากทางฝั่งนู้นตัวเราอยากให้เรื่องนี้จบยังไงคะ
อยากให้จบคือต่างคนต่างอยู่ค่ะต่างคนต่างทำบุญไปอย่าเหน็บแนมกันอย่าแบบแขวะกันเลยเพราะว่ากี้มองว่าตอนนี้มันก็มีแต่เสียกับเสียเพราะว่า
ตอนนี้คือจบเลยไหมคะกับฝั่งเรา
FC ของแต่ละฝ่ายก็เหมือนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าอ้าวแล้วทำไมนิกกี้ทำบุญแล้วไปทะเลาะกันทำไมแล้วทำไมถ้านิกกี้ถูกจริงอ่ะนิกกี้จะออกมา พูดอะไรเยอะแยะมากมายอยากดังเหรอ ถ้ากี้อยากดังอ่ะ กี้แจ้งความหรือฟ้องอะไรไปแล้วล่ะที่พูดตรงแต่กี้มองว่ามันไม่ใช่เรื่องไงมันเป็นเรื่องเล็กๆเลยแค่ว่า ผู้หญิงคนหนึ่งที่มี Socialcam นะคะมีแฟนคลับในFacebook ใน IG นะคะ Socialcam กี้ก็คือนิกกี้นะคะIG กี้คือนิกกี้แฟนคลับชอบถ่ายคลิปทำบุญก็แค่นั้นแล้วกี้ก็ไม่ได้ถ่ายคนเดียวกี้ถ่ายเป็นทีมบางทีก็พี่แมนก็บอกบุญก็บ่อยนะคะว่าตอนนี้จะสร้างวัดนะพี่เอาไงจะไปกับพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกบางทีกี้ติดงานก็ โอนเป็นเงินไปแต่บางที ก็ไปช่วยด้วยตัวเองก็มีนะคะก็เลยจะบอกว่างั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า พี่เขาไม่พอใจกี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือเราเป็นพริตตี้ตัวเล็กๆกันเนาะที่อยากจะแค่ทำความดีอะไรเงี้ยแล้วก็ที่พูดตรงเนี้ยขอยืนยันนะคะสาบานให้ตายเลยไม่ได้อยากดังแล้วที่ทำคลิปก็ไม่ได้อยากดังเพราะว่ากี้มองว่าพี่ไปดังเรื่องอื่นดีกว่าทะเลาะกันมันเหนื่อยมากนะคะแล้วมันก็เสียน้ำใจกันเพราะว่าคนอีสานเหมือนกันอ่ะทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแฟนคลับเขาก็เยอะเยอะกว่ากี้เยอะด้วยกี้จะไปต่อล้อต่อเถียงกับพี่เขาทำไมอะไรเงี้ยแล้วก็แค่เสียใจลึกๆว่า ไม่น่าทะเลาะกันเรื่องนี้เลยเพราะว่าถ้ากี้ไปเปิดนมกลางสาธารณะ แล้วพี่เขาไม่ชอบแล้วพี่เขาด่าหนูหนูไม่ว่าแต่อันเนี้ยหนูทำความดีนะแล้วลุงคนเนี้ยก็เดี๋ยวหนูแชร์เดี๋ยวเอารูปให้ดูว่ามีคนแชร์ว่าไปช่วยเขาเยอะมาก
ค่ะสุดท้ายอยากฝากบอกอะไรกับใครยังไงไหมคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็
ถึงอะไรฝั่งนู้นไหมคะ
คือหนูเป็นคนไม่ชอบคาใจอะนะคะหนูจะบอกว่าหลังจากเนี้ยหนูก็ จะทำความดีต่อไปไม่ทำอะไรที่แบบว่าเหมือนกับอุ้ยท้อแล้วไม่เอาหรอกอะไรเงี้ยแต่อยากได้ข้อสรุปค่ะถ้าพี่เขาบอกว่าอ๋อพี่เขายังไม่รู้เรื่องนี้เลยพี่บูบูยังไม่ได้บอกหรือว่า มันเป็นเรื่องเล็กมากอ่ะก็อย่ากระทบกระทั่งกันเลยจริงในจีไม่ได้เอ่ยชื่อ
ค่ะ
แต่หนูก็เชื่อว่าใครก็รู้ว่าคือหนูอะไรเงี้ย แล้วก็ ช่วยให้คำตอบหนูหน่อยว่าหนูผิดตรงไหน
โอเค
ถ้าตอบได้